ครับผมครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรถไถเฮาครับผม อันนี้ผมที่มา อ่าบอก วิธีป้องกันนะผม ดินที่ไปอัดกับคอม้าแล้วก็เฮ็ด ให้ ซีลนะผมซีลคอม้า ชำรุดหรือไอ้หมดอายุ ก่อนวัยอันควรนะครับผม ตัวนี้ผมจะใส่เป็นไอ้แผ่น พี ยู โฟมครับผม พี ยู โฟม ที่มีคุณสมบัติอ่อนแล้วก็อ่อนประมาณนึงแข็งประมาณนึงครับบ่อ่อนหลายนะครับผมแต่ผมเห็นบางท่านนะครับใส่เป็นแผ่นเพจนะครับผม แผ่นเพจนี่ก็ดีแบบนึงครับ แต่ว่า ผมคิดว่าตัวแผ่นตัว พี ยู โฟมนี่คือสามารถที่เข้ารูป สามารถประกอบเข้ารูปกับ ตัวคานกับคอม้าได้ดีครับ แล้วก็สามารถยืดหยุ่นนะครับผม แล้วก็แข็งประมาณนึงนะครับผมว่าเพื่อป้องกันโคลนตมนะครับ ที่เข้าไป ใน คอม้าครับผม เดี๋ยวผมติด ใส่วิธีการติดตั้งก็คือใส่ cable tie นะผมรัดเขารัดเข้าไปนะครับผม รัดเข้าไปตรงบริเวณ อ่า คานหน้านะครับผม คานหน้าที่มีล็อกของผมเป็นยันมาสามเก่าแรกนะครับผม มันจะมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับผม ผมกับ cable tie รัด cable tie ก็เอาแบบยี่ห้อเนี้ยนะครับมันร้านทุกอย่างยี่สิบนี่ บ่ทนบันไดครับผม ไอกับรุดครับผม แต่คันเฮาเอาซื้อแบบมียี่ห้อเนี่ยก็ใส่ทนครับผม ตัวนี้ผมใส่ เป็นปีครับ และ พอมาหยุดหน้างานผมก็ แกะออกนะผมแกะออกทำความสะอาดแทบสิบ่มีขี้ตมเลยแหละครับ อยู่คานนะครับผมตรงบริเวณคอม้านะครับผม เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จปุ๊บ ผมก็สิไปลุยหน้าตมเลย ฝากกดติดตามด้วยครับว่ามันจะเป็นผลจังใด สิใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่